สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ศิรินะคะ วันนี้ครัวพี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัว มาทำเมนูต้มยำ ต้มแซบเป็ดนะคะวันนี้จะมาทำต้มแซบเป็ด ก็ อันนี้ใช้เป็ด เป็นเป็ดทุ่งนะ เป็ดไร่ทุ่งไม่ใช่เป็ดทุ่งเป็ดไร่ทุ่งนะ นี้ก็ได้เป็ดมาจากที่บ้านสวนนะคะนี่ได้มา ก็สับแล้วนะแล้วก็ มีใบผักชีลาวเนาะ ใช่ไหม ผักชีฝรั่ง ก็เก็บมา จากที่สวนนะคะ แล้วก็มีเครื่องต้มยำ ก็มีตะไคร้นะคะ ข่าหอมแดงกระเทียมใบมะกรูดมะขามเปียกนะคะมะขามเปียก และมะนาวมะเขือเทศนะ ปรุงรสก็มีเกลือแล้วก็ผงปรุงรสดีอาจจะมีใช้น้ำปลานะเพื่อนเนาะใช้น้ำปลา ก็ สำหรับ เมนูต้มแซ่บเนาะต้มแซบเป็ด ของพี่ศิรินะคะก็มีเท่านี้แหละค่ะเครื่องปรุงวัตถุดิบทั้งหมดที่ต้องใช้ทำแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการทำกันนะคะเพื่อนไปติดตามชมนะคะ ว่าพี่ศิริจะทำออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ไปเลยค่ะ มาละจ้าเพื่อนๆเรามาลงมือทำกันเลยนะคะก่อนอื่นพี่ศิริก็ต้มน้ำเอาไว้นะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะน้ำเดือดแล้ว พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะ ใส่เครื่องต้มยำ นะที่เป็นสมุนไพรทั้งหมดลงไป นี่นะคะใส่ลงไปเลย เราก็ใส่ลงไปแล้วก็ ให้ ความร้อนนะ ต้มจนรสชาติของสมุนไพร เกิดกลิ่นหอมนะเกิดกลิ่นหอม แล้วก็ค่อยใส่เนื้อเป็ดลงไปเดี๋ยวพี่ศิริจะปิดฝาไว้สักครู่หนึ่ง ตอนนี้เครื่องสมุนไพรก็เดือดเต็มที่แล้วนะเพื่อนเนาะ เราก็จะใส่ เนื้อเป็ดลงไป เนื้อเป็ดที่เราหั่นสับเอาไว้นะคะใส่ลงไป ถ้าเป็นเนื้อเป็ดเนี่ยมันก็ เนื้อจะหยาบกว่าเนื้อไก่นะ เราก็ต้องใช้เวลา ต้มและตุ๋นนานหน่อยนะคะเพื่อนนะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็ ใส่เกลือนะเพื่อน พี่ศิริจะใช้เกลือ1ช้อนประมาณนี้นะคะ เพื่อ ตุ๋นเนื้อเป็ดไปพร้อมกับ เครื่องสมุนไพรนะคะ เราก็จะใช้เวลา ตุ๋นจนต้มจนเนื้อเป็ดนิ่มนะ ก็ต้องใช้เวลาน่าจะประมาณ1ชั่วโมง นะเดี๋ยวเราก็มาติดตามชมนะคะ อีก1ชั่วโมง นี่นะคะเพื่อนๆที่ พี่ศิริ ต้ม เป็ดเนาะ กับเครื่องสมุนไพรเอาไว้นะคะ ก็ เนี่ย เราจะปล่อยให้ ตุ๋นไป อีกสักพักหนึ่งเพื่อนๆเพราะว่าเนื้อเป็ดเนี่ยมันจะนิ่มนิ่มยากนะ เราก็ตุ๋นใช้เครื่องสมุนไพรเนี่ยนะ ตุ๋นไปจนเป็นชั่วโมงนะ จนเป็นชั่วโมงอันนี้ก็ ต้มมาได้ประมาณ10นาทีนะคะเพื่อน เดี๋ยวพอ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพี่ศิริก็จะ มาเช็คดูเนาะว่านิ่มได้ที่หรือยังนะคะ เดี๋ยวเราก็มา ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อน หอมมากเลย มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ต้มแซบเป็ดของพี่ศิรินะคะนี่ ตอนนี้เราก็ตุ๋นมาได้ที่แล้วนะคะเพื่อนดูเนื้อเป็ด นี่ เราก็จะใส่ พริกแห้งนะคะกับมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่เพื่อจะได้มีรสแซ่บๆนะ หอมพริกแห้งเลยนะคะพริกแห้งพริกขั่ว ใส่ลงไป ก็ จากนั้น เราก็ปรุงรสนะคะเพื่อน เราชอบรสไหนเราใส่เลยนะคะณเวลานี้นะคะ ชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาชอบเกลือก็ใส่เกลือ ชอบรสไหนใส่รสนั้นค่ะ พี่ศิริก็จะเติมน้ำปลานะคะเพื่อน เติมน้ำปลาลงไป นี่ หนึ่งทัพพีใส่ไปเลย อ่ะ ก็ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสดีนั้นเพื่อนนะนี่ ใส่ไป1ช้อน เดี๋ยวเราก็จะชิมรสนะ จะมาชิมรสดูว่า กลมกล่อมไหมนะคะเพื่อน ก็ตอนเสิร์ฟเราก็จะปรุงอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนเนาะ หอมแซ่บ มีเครื่องในด้วยนะเพื่อนนี่ตับ น้ำซุปหวานจัง พี่ศิริก็จะใส่เกลือหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไม่นัว จากนั้นแล้วก็ เราก็จะพร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาของต้มแซบเป็ดของพี่ศิรินะคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อน ใส่พริกแห้งลงไปแล้วก็ พร้อมมะเขือเทศ รสชาติก็จะออกเป็น เปรี้ยวๆนะเปรี้ยวๆนัวๆค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว เพื่อนๆชอบนะ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ โอ้ยเดือดฟุดๆนะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะไปเสิร์ฟทานข้าวพร้อมกันนะคะ ใครหิวก็แวะมาเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ แวะมาเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาจากเพื่อนๆ เราก็ พร้อมเสิร์ฟตักเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ปิดแก๊สซะก่อน เสร็จแล้ว เราก็จะเสิร์ฟ น่าทานมากเลยเพื่อนๆ ดูสิคะ ใครหิวนะคะ มาเลยนะจ๊ะ วันนี้ แซ่บๆนัวๆกับพี่ศิรินะจ๊ะ โอ้ย ดู ตับชิ้นเบ้อเร่อเลยเพื่อน ตับเป็ด มาเลยนะคะ มาเด้อ มาเด้อ ใครหิวก็แวะมาเด้อ แล้วเราก็จะปรุงนะคะเพื่อน นี่ พร้อมเสิร์ฟ เราก็ จะมีน้ำพริกลาบนะ น้ำพริกลาบเป็นพริกป่น พริกป่นแบบนี้นะ น้ำพริกลาบ ก็ถ้าชอบเผ็ดมากเราก็โรยพริกลงไปแบบนี้เพื่อน ใครที่ชอบเผ็ดแซ่บๆก็ ใส่ไปเยอะๆเลย เสร็จแล้วก็บีบมะนาวนะเพื่อนนะ เติม โอ้ นี่นะคะ เพื่อน บีบน้ำมะนาว เอาแบบแซ่บๆ แล้วก็โรย ผักชีนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เราก็ จะเติมน้ำซุปลงไปนะเพื่อน เมนูนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อร่อยแซ่บมาก ขอบอก เติมน้ำซุปลงไป พร้อมเสิร์ฟ นี่ เรียบร้อย ก็ แบบว่าหอมมะนาว นะคะ หอมมะนาว แล้วก็หอมพริกเครื่องลาบ พริกลาบนะคะ เป็นอะไรที่แซ่บเวอร์ เสร็จสมบูรณ์สำหรับเมนูในวันนี้ต้มแซบเป็ดของพี่ศิริ แซ่บจริงๆนะเพื่อนๆเอ่ย โอ้ย แซ่บแท้ๆแซ่บหลาย นะคะ